โอ้มาไถนาอีกแล้ว ป่าตุง
เดี๋ยววันนี้เรามาไถนา แต่ว่าการปรับผานยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าครั้งแรก
มันเป็นจังไดก็ว่า
โอ้มันไม่เข้าเลยนะเนี่ย
เข้าแล้วย่ามเยอะ
ไม่เข้า ฮะ
ย่ามเยอะ
ไม่เกี่ยวหรอก
พี่เอก
ยาเยอะเข้า เรา
เดี๋ยวให้พี่เอกตั้งผานหน่อยเขาตั้งกันยังไงตู่
เอ็กหลังซิ่งแล้ว เฮ้ยอธิบายหน่อยดิ ตั้งยังไงอ่ะ ไม่มีอะไรมาเลยดิ ไม่มีอะไรมาเคาะเลย เดี๋ยว เราจะเอา
ตั้งอันนี้ออกเหรอ คลายออกเหรอ
เอาขึ้นหรอ
เอาขึ้นหน้าก็ยกแหละเอายกเลยเหรอ อ๋อไม่เถียงดีกว่า อย่าไปเถียงคนเป็นนะ พี่น้อง ยกอันนี้ขึ้นครับ ยกแขนกลางขึ้นเอา จังไหนต่อ อ๋อให้ กินท้ายเยอะๆบ่
เอาลอง ไปยัง เอาลองดู
เอาลองมือ
เอาแต่แขนกลางขึ้น เริ่มเข้าแล้ว
โอ้เจ้า ไปเลย
โอ้ยเข้าได้3ผานเองอ่ะ เข้าได้3ผานเองอ่ะ
ก็หน้ามันลอยเอาลังลงอีก
แขนด้านขวาครับ ของคนขับเอาขึ้นได้เอาลง เอาลง
นะ
เอ้ยเข้าท่าเว้ย ยังไม่เข้าดีเลยดิ ไม่เข้าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อ่ะ
เข้าอยู่แต่หญ้ามันเยอะ
โอ้ไม่เกี่ยวแล้ว
บ่
คนมาขาย
ไม่เกี่ยวบ่
คนมาเพิ่ม
หญ้าเยอะไม่เกี่ยวอยู่ มันก็เกี่ยวอยู่นะ
ไม่เกี่ยวหรอกหญ้าเยอะไม่เยอะ มันอยู่ที่คนไถใช่ไหม
ไม่เกี่ยวหรอก
อย่างนี้เรามาเกี่ยวกัน
อะไรต้องเอาเข้าช่องไหนเนี่ย
เข้ารูไหน
ฮะ
เข้ารูไหน
เข้ารูในมันจะนั่นเหรอ
อืม อันนี้รูไหนนู่นรูนอก
เหรอ อ๋ออันนี้รูในอันนู้นรูนอก
ใช่
ต้องใส่พานใหม่เหรอ
เอ๊ะพิจารณาอยู่เหรอ
ต้องขยับนี่ไหม
ขยับไหน ขยับไปทางไหน
อ๋อนี่ไม่ใช่รูในนี่มันใส่รูนอก
เดี๋ยวมาดู
เดี๋ยว
มือ
ค่อยใส่
ถอยใส่เลยเหรอ อันนี้นะ
นี้ใส่รู ในครับ
ได้เหรอใส่มาใส่มา อีกอีก อีกอีกจังหน่อยอีกจังหน่อย อีก จะดึงนี่ไว้
มีแต่มือใหม่ทั้งนั้นเลยครับ มาเรียนรู้ออกแต่ออกรถไถมานานแล้วไม่เคยไถนาครับการดึงอย่างเดียว
เอา
ฝั่งขวา
นอนมา
ของคน
อะไร
จะใส่รูในครับ
อันนี้
โอ้
แล้วก็ ฝั่งซ้ายของคนขับครับ ใส่รู ด้านหน้า
ยกแจ๋ว เอา หน้าหน่อย มันจะไปบ่ อีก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  บ่ยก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  ยกยกหน่อยเฮ้ยเบาๆ ขึ้นขึ้น ขึ้นอีกว่าเดินหน้าหน่อย โอ้
ว่ามันจะประสบความสำเร็จ ก็
เอา
เราไม่เคยไถ
ลองเบิ้ง
อันนี้เอาขึ้นเหรอ ของเงินหน่อยเอาขึ้นเราซื้อตัวใหม่มาใส่ ไม่ค่อยดีหรอกมันยาวเกินแล้วก็ไถไม่ค่อยได้ขึ้น เดี๋ยวตรงนี้ไว้ตรงนี้ ไม่ยกหางไว้แค่นั้นนะ ยาวอ่ะ
ลองไถกันตรงนี้เลยวะ โอ้เข้าดีแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไม่ลึกว่ะไม่ลึกว่ะ เอ๊ะไม่เข้าว่ะ เอาให้เข้ากันนิดหน่อยได้ไหม เข้าเลยอ่ะ
ฮะ
อันนี้ใส่รูไหนไหม
ไอ้ไหนรูไหน ฟังไหน เอาเข้ารูเดิมเหรอ เอาอันนี้ก็อยู่รูในสองรูป่ะ สูตรไหนนี่
16 55
16-55นะครับ ลึกลึกแน่นอนเนาะ ไหนดินอ่อนดินแข็งพี่อยู่ตรงไหนไม่มี
นี่เห็นไหมนี่
ไหน
นี่ ดูอ่านดิมันเขียนว่าอะไรนี่นี่รู้นี่รู้นี่
ไหน ไหนไหนมันอ่านว่าไหนไหน ไหนแคนอ่อนไอ
มันจะมีบอก
ดินอ่อนดินไอแข็งไม่มี ไม่มีหรอก
ไม่มี อ่านทุกรุ่นมีหมด
ไอรุ่นนี้มันไม่มีไง
นี่เขาเขียนมาหมดเลย
ไหนมันอยู่ตรงไหน
นี่เขาเขียนอยู่ตรงนี้แหละ
ดี <laughs> ไม่มี
แอะ
เออมีก็มีเอ้าโอเคโอเค
เขาได้เขียนมาว่า ใส่รูนี้กับรูนี้ใส่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อในนี้มันอาจจะมีแหละแต่ดินมันบางนะ
เอ๊ะไอ้ตรงกลางเลยดิที่มันมีหญ้า ไม่เข้า ดูจริงอ่ะ
เข้าไหม เข้าอยู่แต่หญ้ามันเยอะ หญ้าเยอะมันก็ไม่เข้าแล้วเนาะ
เอ๊ะให้ดูเข้ายังไงแซมดู
บอกกับมันถึงหญ้าเนาะ ไม่รู้อ่ะหรือเกี่ยวกับอะไรเยอะ มันไม่เข้าด้วยเนาะ
เข้า โอ้ตีนต้องลึกกว่านี้เลย
ดินอ่อนขนาดนี้เนาะ นั่นดิเห็นบ่ เขาว่าเขาอยู่เด้ ตรงนั้นหญ้ามันหนาผมว่า หนานี้แหละ ระวังจมเด้อเสก มาไถนาเจ้าของนะครับมื้อนี้ โอ้ ไถเข้าดีแต่วะ เอ้ยสูตรนี้ใช้ได้เว้ย ใช้ได้ใช้ได้ น่าจะกดหน้าลึกๆหน่อย ฝนลงก็ เริ่มไถหว่านข้าวครับ เดี๋ยวปีนี้ก็จะทำนาปีที่2ครับ รู้สึกว่าจะเป๊ะๆหน่อย
ใจเลื่อนมาไหม ใจเลื่อน
ตั้งขี้เมาไม่ได้นะ
เลื่อนตรงไหน ฮะทำอะไร ขี้เมา
มันปีเนาะ
เมาไหม
ปรับยังไง
ปรับมันออก เกี่ยงเกิน
เรา
ต้องปรับแบบไหนพี่ อันเนี้ยต้องตรงอันไหน ต้องตรงเสาเนี่ยเหรอ ขี้เมาอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันเป๊ะๆอะเนาะ เป๊ะอยู่ ผานเรานี่ไม่เคยใช้ครับดันดินอย่างเดียวครับผานยังเต็มอยู่เลยรถ5-6 ปีแล้ว <laughs> ผานหลังอ่ะ โอ้ไถเขาดีอยู่ แจ๋วเลย ไปได้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ